ก็มาอยู่ในอีเวนต์มากินะคะ ซึ่งมันยังไม่มา
ทำไมเนี่ย
ก็ซึ่งรอการเปิดเครื่องโทรศัพท์เครือข่ายก็จะมาวันนี้นะคะ วันที่ 17 เดือนนี้ 4 โมง มั้ง <laughs> น่าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะ
เอ้า
โอเค เข้าใหม่ค่ะ ก็ต่อ ชั่วโมงนี้มันว่างค่ะ ไม่มีอะไรทำรีวิว เพราะเต็มค่ะ ตามเคยค่ะ โฮโนกะ
เพลงไหนเพลงไหน
เพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้ตอนที่ค้างกันไว้ตอนเช้า โอเค
แกเห็นไหมเนี่ย
เห็น เราไม่มองตรงกล้อง เรามองตรงจริง
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นตัวนี้เห็น
โอเคนะ เอาแล้วนะ
ไม่เราต้องเอาขึ้นไม่ปีนตาดีไหมเนี่ย
โอเคนะ
กล้องมากับเอาอะไรกล้อง กล้องยุ่งกับการ
ขอรีหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะดังๆหน่อยเราไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ได้ เดี๋ยว เกรงใจครูเขา ครูของพี่หมนไม่อยู่นี่หว่า
โอ้โห มือ มึงก็ลืมไปเนาะ นี่ตอนแรกเห็นเล่นเหี้ยๆใช่ไหมเพราะกล้องมันขวาง
มากีน่ารัก อาจจะไม่มีตัวเทพเหมือนคนอื่นนะคะ
เพราะมันเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีหาอะไร
ไม่ใช่ค่ะ คือแบบว่า ไม่อยากเสียตังค่ะ เก็บเอาดีกว่า เปลืองตังค์เปล่าๆค่ะ
ไม่เห็นแก่ตังค์ใช่ไหม
เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะ ไปซื้อของจริงดีกว่าค่ะ หนูว่านะคะ
ทำไมจะเป็นเรื่องของจริงวะ
ของจริงอะเห็นไง จับต้องได้ไง อันนี้จับต้องไม่ได้
แล้วมึงทำอะไรอยู่นะมึงเล่นไม่ใช่อยู่เหรอแกลืมได้ไง
ก็ได้แค่เห็นน่ะ
เออ โอ้ยใครก็ได้พ่อนกระเป๋าเอาให้ครูหน่อยดิเอา เดี๋ยวเราไปเอาให้
เมื่อกี้ไม่ต้องสนใจค่ะ เป็นเรื่องปกติของพวกเราค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อย่าพึ่งนะคะ
ไม่ใช่ทำอะไรหรอกกล้องจะเอาสมุดไปส่งครูก่อน
ให้พรมาเอาสิ
ก็พอให้ไปส่งเอ้ยก็ให้ส่งคนเดียวอ่ะแกได้ลายเซ็นครูแล้วใช่ไหม ควายยังไม่ได้เลยเดี๋ยวครู
เฮ้ย จะเห็นกันแล้วเนี่ย
เห็นสิดูกล้องดู
เฮ้ย เรามองไม่เห็น โอ้ยสัตว์200สัตว์
กล้องขวางว่ะกล้องขวาง
เมื่อกี้แกเอาก็โทรศัพท์แกมาบังอะ
ไม่ได้ตั้งใจอันนี้โคตรตั้งใจเมื่อกี้
ตัดฉากก่อน ตัดฉากก่อน สต็อปไปก่อน
สต็อปทำไมถืออย่างเงี้ยก่อน
โอเค
เอาโทรศัพท์วางลงสิ แล้วแกก็ถือซะ
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ถือซูมถือซูมถือแนวตั้งซูมเอา
นี่ อ่ะ แกเอางานไปส่งก่อน
โอ้โหย
นี่ไง ตัวโฮโนกะจะชอบมาก โมเอ โอ้ ได้นะเนี่ย
แนวนี้ เออ
เออคำว่าเอสุดยอดขอบคุณมาก
เฮ้ย เฮ้ยได้หัวใจด้วยอ่ะ
ไม่หัวใจอันนี้เว้ย
ไหนหัวใจไหน
<laughs> เห็นหน้าออมด้วย นี่ไงหัวใจอันนี้
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นเฟน500เปล่าวะ
ใช่แล้ว
มองไม่เห็นทางกล้องเออ นี่
ไป เราไปดูตัวดีกว่า
เราจะให้ดูตัวนะคะดูทางอัลบั้มดีกว่านะคะ
อัลบั้มอัลบั้มอัลบั้ม
เอางั้นไปส่งก่อนเราดูเอง โอเคไม่อยากให้เห็นหน้าให้เห็นหน้าคนถ่ายไปแล้วนะคะ นี่นะคะตัวแรกที่ได้มานะคะ พูดเล่นค่ะ นี่ตอนแรกนี่ตัวแรกที่จะได้มาก็คือตัวไหนวะ ช่างมันเถอะค่ะนี่นะคะ ซึ่ง <laughs> ก็ขออภัยในความที่ ไม่มี หัวใจสัก ไม่มีหัวใจมากเกินไปอะค่ะ คือตอนแรกก็มีเยอะกว่านี้แต่ตอนอัปเดตมันอัพไม่ได้ค่ะก็เลยต้องลบจำเป็นต้องลบแล้วก็โหลดใหม่ซึ่ง
ทำไรอ่ะ
<laughs> ตายมากเลยค่ะแต่ก็ได้ตัวใหม่มาตั้งเยอะนะคะ
โอ้ อะไรพวก
นี่ค่ะนี่ ก็ตัวส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการจับ ฟรีนะคะแล้วก็ นี่ลินนี่น่ารักมากเลยอ่ะ เนียวเหนียวเหนียวค่ะ นี่ อันนี้ได้มาจากอีเวนต์นะคะ สะดุดอะไรอ่ะคือคุณตากล้องสะดุดล้มค่ะแต่ไม่ล้มจริงๆค่ะเอามือยันโต๊ะไว้ค่ะ
สะดุด ตก เมื่อกี้เดินแม่งไม่ดีดูตามนี่สุดๆ
อันนี้ได้จากอีเวนต์นะคะอันนี้ก็ได้จากอีเวนต์ค่ะเอ้ยนี่ไม่ใช่อีเวนต์เออใช่อีเวนต์ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่อีเวนต์
นี่ก็อีเว นต์โอเค เล่นต่ออีกเพลงนึงนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูต่อตากล้องมาละ
เออเมื่อกี้ตากล้องพลเลอร์ตก
เออไม่เป็นไรขออภัยในความที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ
ตากล้องตกเก้าอี้
โอเคโอเคตากล้องอะถือกล้องเอาเลย
เอากล้องถือกล้องให้ เอาขึ้นแนวเฉียงอีก
เอาตัวนี้เลยกันนะคะ
นี่ไงแนวนี้เห็นชัด